จำหน่าย coin ในเกมฟีฟ่าในทุกระบบติดต่อได้ที่เพจซีซ่าฟีฟ่า coin ใครให้มันใช้ชื่อนี้วะ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up แอดไลน์มาที่ at Store Top Up หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ไม่ได้มีแค่จอย Joystickthai ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear ส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ มา ก็หลังจากคลิปที่แล้วครับ ผมก็ไปเล่นต่อมา สถิติก็อย่างที่เห็นครับชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ ต้องการอีกแค่หนึ่งแต้ม กับอีกหนึ่งเกมในมือนะ เพื่อที่จะเป็นแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งครับ ก็หวังว่าจะได้ครับเสมอก็ได้ แต่อยากชนะมากกว่าครับ ก็ถ้าไม่ถ้าไม่แพ้เนี่ย ก็เป็นแชมป์ครับ แต่ถ้าเกิดแพ้ก็ว้าวไป โอเค เดี๋ยวมาดูทีมกัน นี่ครับฮันเตอร์ลุยดิวิชั่นหนึ่งครับ ก็อย่างที่เห็นตัวสำรองก็ไม่ค่อยมีตัวที่จะพลิกเกมได้นะ มีดิบาร่าตัวเยิม โอเคครับก็มี ชุดใหญ่นะ อังกฤษครับ แต่ว่าบางตัวที่หลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ้ยทำไมไม่มีตัวนี้ครับ อย่างเช่น เวนลูนี่ คือไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อครับเหตุผลง่ายๆ แล้วก็แบ็คขวาครับ ไม่โคตรแพง ก็เลยต้องใช้ โจเกนจอห์นสัน ดู work rate high low โคตรไม่น่าใช้เลยครับ ค่าพลังก็ไม่ดี แต่ว่าแม่งถูกไง ซื้อมา หนึ่งพัน ครับ โอเค ตัวอื่นก็เป็นประมาณนี้ครับ โกโจฮาร์ดนี่ก็ไม่ไม่มีตังค์ซื้อครับ ตังค์หมดแล้ว ก็เป็นบัตแลนไป ฮันเตอร์เล่นเป็นหน้าต่ำครับวันนี้ แฮร์รี่เคนเป็นกองหน้า ลุย จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ อือหือ ยังดีที่โกไม่ใช่นอยเออร์ แต่ดูแต่ละตัวดิครับ กองหลัง บัวเต็งคู่ฮุมเมล กองหน้าวามายางปีขวาร้อย ชิปหาย แชมป์
Well, this is always the great moment.
งาน หนักกว่าเกม นี้ครับ
The ball's on the centre spot and we're all ready to go.
วิดาวนี่ก็โคตรเก่งเลย
The line up for the home side. Bernd Leno starts in goal.
นี่
Mats Hummels plays with Jerome Boateng in central defence.
ตั้งใจเย็นๆ ว่ะ
Renato Sanches plays with Arturo Vidal in the centre of the park.
อึ๊บ
And they'll play with a sole striker.
มันมา แล้วครับมาโคร้อย เปิดครับ โอ้ย โอ้ยสกัด
Aubameyang! He's blocked that well.
ออกปีกไปก่อนครับ
Alex Oxlade-Chamberlain.
วิลเชียร์ วิลเชียร์ไปทางนู้นครับ เชมเบอร์เรน
Good forward play from them.
ไปครับไปต่อ ไปต่อ อังกฤษต้อง เปิด
And in the middle it...
บ้าไปแล้ว จังหวะแรก โอ้โห ตัวนี้นี่มันไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับแหม จังหวะแรกก็มาแล้วไม่ซูมใกล้ๆวะ อเล็กเดอะฮันเตอร์เดอะอัง กอร์ครับ
Is a great goal of its type.
ลูกนี้
Perhaps don't see as many as we used to of it, but the cross made the header so possible.
มันเข้าไป ได้ยังไงวะ หนึ่ง ศูนย์อย่างรวดเร็วอเล็กฮันเตอร์
Yeah, it is still one of the, the best sights in football, and I think supporters enjoy it.
สุด ยอด
Spectacular header. So the first goal, it's one nil.
It's Alex Hunter.
แฮร์รี่อุ้ยอุ้ย
Good challenge.
ช้าไปหน่อยเกือบ โดน
Jack Wilshere.
ส่ง
A lot of defenders between them and the goal, but they've still got the ball.
วิ่ง ยิง
And now the shot!
โอ้ย เชมเบอร์เลนเฮ้ยมันถนัดเท้าไหนวะ
Quite keep it down enough.
มาอีกแล้วเว้ยอ้าวตัดเอ้ยเอ้ยเกือบไปได้อยู่
Julian Draxler. Danny Rose.
ในรถมาถึงลาฮิมสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงส่งมา
Henderson.
ส่งไป
Now Hunter.
วิ่งแล้วต้องส่งครับ
Here's a chance to attack.
คู่หูเรียบร้อยครับฮันเตอร์ส่งให้แฮร์รี่เคนล้มอะไรวะเนี่ยแฮร์รี่เคนโชว์ไป
Fine goal
แฮร์รี่เคนเดอะอังกอร์
from the Englishman.
คู่หูในเลสเตอร์ซิตี้ครับ เล่นแบบเข้าขา ฮันเตอร์ใส่เบอร์สิบอีกแล้วลืมเปลี่ยน ยิงลูกนี้
Fine goal.
ชนเสาเข้าไปอย่างสวยงาม สองศูนย์ แล้วครับแฮร์รี่เคนนาทีสิบเก้า
Just widen the
เอาเว้ย มาดีว่ะ
margin here to two nil. David Alaba.
เอ้ยได้อยู่
Oh, he's good at
ส่งไป
cutting those passes out in that
นั่นแหละครับ
middle of the park.
เฮนเดอร์สันยิงไกลโอ้โหติดเฮ้ยเข้าทางลาฮิม ฮึบโอ้โหออนไลน์สามโดดโดดยังได้ยังได้ห้าทีลาฮิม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 ปั่นอ๋อ อ๋อได้มุมนึกว่า ยิงออก
That will be a corner.
นึกว่ายิงออกแบบเมื่อกี้นี่ทุเรศเลยนะ มุมครับจังหวะนี้ครับต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่นเป็นเล่นสั้นครับลาฮิม ลาฮิมมา อุ้ยโอ้โหแม่งแข็งแกร่ง ลีนาโตซานเชสเอ้ยโอ้โหโดนสวนกลับ ชิบ หายแล้วแม่งเร็วด้วยโอ้โหเอาวิวเชียร์มาวิ่งแข่งเนี่ยนะ
Douglas Costa. Well, they're in a good position here.
อย่า นี่ไงเอาเหลี่ยมบอลเอ้ยอย่าอะไรเรียบเอ้ยเอ้ยส่งก่อน ไปเว้ยเฮนเดอร์สัน
Henderson.
ฮันเตอร์นี่ไม่วิ่งเลยเว้ยมาเว้ยเชเบอร์เลน ใครวิ่งตามมาวะโบเตงโอ้โหโบเตงบังแม่งก่อนครับแม่งโหด
Glenn Johnson.
เกนจอห์นสันเอาอีกแล้วเหรอ
Challenges for the ball.
เนี่ยผมหนักใจสุดก็ตรงนี้แหละครับ
Onto the attack now.
โอ้ยสกัดได้ดีจอห์นส โตนห้าสิบล้าน
That's taken the heat out of the situation for the moment with that interception.
ส่งไป ส่ง
Henderson.
วิ่งหน่อยมาแล้วครับสวนกลับครับ
Alex Oxlade-Chamberlain.
ไปเว้ยกองหน้าเข้าเป้าหน่อย แฮ โอ้โห
And in goes the cross. Well, that's always the goalkeeper's ball, and a simple catch as much as
ไม่ ได้ครับ ดูทิศทางบอล ก็อดแดกแล้ว
anything is simple in this game.
นี่ไงนี่ไง เดี๋ยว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 
Now they've got a chance in this part of the pitch.
เดี๋ยว เดี๋ยว สไลด์ไม่ได้แดกชิป เฮ้ย
This is how they love to play on the break.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Draxler! They've scored!
แด็กซ์ เลอร์แม่งเล่น
Well, they read the ball back there, Martin, before creating the chance was really good.
แล้วครับ หลุดตรง กลางมา ครับ
They picked the right pass every time there.
หุบเข้ามาไม่ทัน
A goal from Draxler, and he won't hit many better than that Real ferocity with that one into the bottom right.
อ่า ไม่ได้การ ตั้งใจเย็นๆหน่อย
And we restart the game
ส่งไป ครับเน้นครองบอลแล้วกัน
two one.
ส่งกลับ
Not rushing it here.
ส่ง
Moving from one side to the other.
โอ้ยช้าโอ้โห โดนบังด้วยฮุมเมลมันแข็งไป
Challenges for the ball. Royce.
โอ้บาเมยังอย่าใช้ความเร็วนะเว้ย เอ้ยอืมยังดีหมดเวลาก่อน
That is half-time, and we've reached it at two one.
ใจเย็นๆนะครับ
Alan.
โอ้โหครึ่งแรกนี่โอกาสได้เยอะอยู่ครับ แต่ว่าเขาคมอยู่นะยิงสองครั้ง ได้เข้ากรอบหนึ่งครั้งได้หนึ่งลูกครับ ก็ต้องเน้นรับหน่อย
forty-five minutes to go as we start the second half.
ส่งไป เกรนจอห์นสันส่งมา อืมใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
Hunter.
พักข้ามไปก่อน มา มา
Jack Wilshere.
แดนนี่โรสแฮร์รี่เคน แฮ ร์รี่เค
Here's a chance to attack.
น
It's a passing game,
ใจเย็นครับแฮร์รี่เคนมัน
and my word, they're passing it well here.
ช้าครับแต่มันคมไง ส่งไป
Well, they're building steadily here, working away.
วิวเชีย โอโอ้ยโอ้ย
Got his shot off now. Oh, well done, the goalkeeper,
ยิงบอลไม่ เหินแบบนี้
and he's hung on to the ball.
ได้ลุ้นยากครับ เอาละครับชิปหายแล้วแดนนี่โรสเมื่อกี้ผมเห็นแม่งอยู่หน้าครับ
On the attack here.
นี่ไงจอห์นสโตนห้าสิบล้านช่วยชีวิตไว้อีกครั้ง
Strong challenge. Well, this is how this team can play.
โอ้ช้า กดส่งมาตั้งนานสไลด์ก่อนไม่
Sustained
ละชิปหายแล้ว
attacking football, but when they lose it, as they've done now,
อืมใจเย็นนะ
it's just a risk that they might get caught out.
อึ๊บ จอห์นสโตนห้าสิบล้านสวย ส่ง ไป
Looked very good indeed, but the
อืม ไม่ถึงบอลครับชิปหายแล้วเกณฑ์จอห์นสันใจเย็นนะเว้ย
move has broken down.
เกณฑ์จอห์นสันเอ้ยทำดีทำดี เฮ้ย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 
Draxler!
โคตรง่าย
Managed to thwart him.
เลยครับ
This is a blow for them, but it's not a fatal blow to their hopes of the title.
เปิดมายิงแบบเสา แรก
Just need the one point, remember.
แย่แล้วว่ะ
Uh, they can't concede again.
โดนยิง ไม่กี่ครั้งแต่โดนสองลูกเหมือนกันว่ะ
No, I think the next ten minutes, it's an old cliche, but they've just got to put a lid on things now, calm things down and see themselves through.
แย่แล้วครับ
Well, there's a goal that's perhaps not gone according to the script here.
ลูกนี้ นี่เกณฑ์จอห์นสันเนี่ยค่อนข้างหนักใจมันเอาไม่อยู่ครับ
Just picked their moment to get forward after a lot of defending.
โอ้แต่ลูกนี้มัน ง่ายไปอ่ะ
Yeah, and they can thank the defenders for that, but uh, when they did get the ball, they moved it forward really quickly.
โก ผมก็ไม่ค่อยโกก็ไม่ ค่อยเก่งด้วย
They were, they were ruthless there. Chamberlain.
ส่งไปครับ
Alex Hunter. Building steadily here, keeping possession.
อเล็กฮันเตอร์
Quick tempo to the passing.
อเล็กฮันเตอร์
The opposition can't get near them.
อเล็กฮัน เตอร์เปิด เฮ้ย
Defender to it.
เฮ้ยท่านี้ก็
Oxlade-Chamberlain! Well, that's a good save. He got a touch to that.
ท่านี้ก็เกือบยิงได้เหรอ นี่
That will be a corner.
โอ้โห ตรงกรอบด้วยเนี่ย โอ้โหแต่โกมันเหนียวอยู่ เลโน่ครับเลโน จังหวะนี้ต้องเสาแรกแล้วครับ เปิดไป เฮ้ย
Good block.
โอ้ ทีเว้ย เปิดไป ต่อเนื่องเอ้ยออกปะนั่นน่ะอ้าวไม่ออกเว้ย เอ้ยจุดโทษไม่จุดโทษด้วย
David Al.
เอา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 
Peace check.
เอาเอามันมันล้มเฉย ส่งไป
Danny Rose.
ส่ง
Alex Oxlade-Chamberlain.
ใครขอบอล ใครขอบอลทำไม่ใช่ฮันเตอร์
Hunter trying to find a way through.
ฮัน เตอร์ อ๋อ
Here's Hunter! Oh, saved by the goalkeeper at full stretch.
ก็ได้เท่านี้แหละก็ได้เท่านี้แหละ
It's a corner.
หลุดเดียวขนาดนี้ครับ เสาแรกครับมันยิงไม่ค่อยแรงไง เสาแรกเหมือนเดิมครับ เฮ้ย โอ้โหบอลไปถึงตรงนู้น
Put into the goalkeeper's territory, really.
ไม่เข้าหัวแฮร์รี่เคน เฮ้ย มาโคร้อยวะ ตัดสวยครับ
That's his game, isn't it? Intercepting.
ส่งไป
Into the attacking third.
ใจเย็นใจเย็นโอ้ยใจเย็นใจเย็น ส่งครับ
Alex Oxlade-Chamberlain. A shot!
ฮันเตอร์ อุ้ย
A very good game here, a tight one.
นึกว่าเข้า
They're trying to get themselves into position to take the lead.
เกือบจะคมครับฮัน เตอร์ ชิบหายแล้วครับ
Still twenty minutes to go.
จังหวะโดนสวนเนี่ยอันตรายสุดๆแล้วครับ
On to the attack now.
มันมันรู้ว่าตรงนี้คือจุดอ่อนน่ะ เอ้ย เอ้ย
That passing is top class.
อย่า ส่งไป
Alex Hunter.
ส่งส่ง ใจเย็นๆเฮ้ยอุ้ยฟาวไม่ฟาวด้วย แม่งเอ้ยชิบหายแล้วครับ
Looking for an opening with some good controlled build-up.
อือหือมา โคร้อยมาแล้วอะ
And the cross comes in now.
เปิดเข้า มา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหต้องเปลี่ยนตัวแล้วว่ะ จะตายห่าหมดแล้วครับกองกลาง เอา มันไม่มีตัวเปลี่ยนแล้วว่ะผมมี กองกลางสองตัวครับ ผมอยากเปลี่ยนกองหน้าจะเอาใครลงดีวะฮันเตอร์เหรอ ฮันเตอร์ก็ไม่ไหวแล้วครับ เฮ้ยดิบาร่า เอาวะขอยืมสัญชาติอาเจนแป๊บหนึ่ง ดิบาร่าช่วยหน่อยครับ
Alex Hunter.
มันเร็วอะอาเดบายไม่ใช่อาเดบายอ
Well, we can catch up with the details of that injury from uh, our man Geoff Shreeves.
โอบาเม ยัง <laughs> จะมาอาเดบายอเลยวะ
Jeff.
มันมาเลย ครับ
There seems to be a slight problem with his calf, but he hasn't asked to come off yet.
เกนจอห์นสันกับมาโครอยครับ
Geoff Shreeves
เจ้าวัด จระเข้ฟาดหาง
in the know, down by the benches.
อย่า นั่นไง
This with a chance to go into the lead now.
เฮ้ย นึกว่าจุดโทษไม่เอานะ ลาฮิมสเตอร์ลิงครับ
Now the countdown is to ten minutes left.
เกมสวน กลับ ส่งไป
Well, this is desperate,
ใครวะนั่น โอ้ยฮันเตอร์มึงหยุดเลย
but they've got such a prize to fight for. The scores are level, that will be enough.
มันไปไม่ ได้อะฮันเตอร์
Well, in any other circumstance, it would be fairly straightforward to see themselves through to a draw.
มาโคร้อยมึงอย่าไป ไหน
Not quite so straightforward here.
เอาไม่อยู่แล้วเนี่ยมาโคร้อยครับเกนจอห์นสันบอก
David Alaba. Aubameyang.
โอบาเมยอ้าว อ้าวสโตน
Gets his foot in there.
อุ้ย ฮันเตอร์ทรงโอ้โหได้แค่นี้เหรอ
Good position. They've worked this attack very well.
โอ้ เอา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 ลาฮิม
Quite a dangerous position now.
ลาฮิม ลาฮิมลาฮิมใจเย็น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 บัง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 ก่อน ส่งไป
And that's good support as they build this attack.
เฮ้ย โอ้ สุดยอดอเล็กฮันเตอร์ก่อนจะออกเอาซะหน่อย เว้ย
On a day when a draw would be enough, they are now in the winning position.
โอ้โหลูกนี้ครับมาดีเจกล้อง หน่อย ไง
Some insurance for them,
ไง อยากได้การ์ดกูปะล่ะ
ambitions of winning this division title.
ไปเล่น journey ไปไอ้
I think they deserve this, the way they've gone about it out there today.
น้อง สามสองครับนาทีแปดสิบห้า
Been really positive.
เฮ้ยตั้งแต่เปลี่ยนตัวแม่งยังไม่ได้ออก ครับ
Could be, I hesitate to confirm it here because it's been a match of so many ebbs and flows, but it could be, and it looks like the winner.
และยิงตาม น้ำลูกนี้ครับ เสียบมุม อเล็ก
It certainly hasn't left the opposition with much time to respond, and if they do the basics right, I think they'll be home here.
ฮันเตอร์ ผม บอกเลย อันนี้ นี่เป็นเคล็ด ลับเลยนะ คือไม่ไม่เคยบอกใครเลยนะ
Well, plenty of goals here today, three two.
Park the bus แม่ง Park the bus แม่งเลยครับ
Well, there's a big support here for them,
ตอนนี้ ก็รับเต็มตัวแล้วครับ
and those supporters want to see just a little bit more in the time that remains.
ถึงต่อให้โดน ยิงเนี่ย มันต้อง โดนสองลูกเลย นะผมถึงจะแพ้ครับ
Well, there's always pressure on you when you're playing in front of a big crowd, your own fans, and
ตอน นี้ก็ค่อนข้าง เปิดกว้างครับ แชมป์ มึงเลี้ยงมาขนาดนี้เลยเหรอ
players have shown a few nerves out there today.
เอาแล้วครับสกัดได้สวย
They've got to lose those.
ส่งไป
Dybala.
ดีบาร่าเพิ่งลงแรงยังมี ไป
Skill there.
ไป
That is the type of skill that can win football matches.
ไป ไป
Could be dangerous.
ดีบาร่าโอ้
It's such a close game. Well, it wasn't a very close effort, was it?
ไม่เข้ากรอบ ครับ
No, as the clock ticks on, I think that the pressure got to him really, and he
เอา เอาดิบาร่าดิบาร่า
just made the wrong choice.
ใจเย็นบางบาง บางแล้วดึงส่งดิบาร่า
Dybala.
ฟาว เรียบร้อยครับ
Referee's blown for the free kick.
ปิดบัญชีด้วยฟรีคิกลูก
Here's a chance, maybe, this late on.
นี้ครับ แฮร์รี่ เคนตั้งแต่
Good position for the free kick.
ในตั้งแต่ใน journey และมึงมายิงฟรีคิกไม่ได้เรื่อง ดิบาร่าแล้วกันครับ ปิดบัญชีไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งดีๆกัน ดี บา อ๋อ
And he shoots for the free kick. Time wasting on.
อะจบเกมเลย ครับ
Really nip and tuck here, right to the very last.
เป็นแชมป์ ไป
And the referee blows. The game is over,
สุด ยอดจริงๆ
and the final score is three two.
ต้องขอบคุณเขาคน นู้น อเล็กฮันเตอร์ เดอะอังกอร์ครับ
Well, it is a marathon, not a sprint, but it's a marathon which has a wonderful feeling at the end of it if you cross the finishing line first, and that's what they've done here.
มาโคลอยก็หงอยไป อเล็กฮันเตอร์ไม่ออกมาหน่อยวะ
It's an incredible achievement, truly something to be very proud of. Yeah, no. Good forward play from them.
เรียบร้อยครับดูไฮไลท์กันสักหน่อยครับ
And in the middle is Hunter!
ลูกแรกครับสะบัดศีรษะหม่งเข้าไปงงเลย
Hunter scores!
ลูกแรกนี่งง
Now Hunter.
ลูกสองส่งมาแฮร์รี่เคน ครับ
Here's a chance to attack.
แฮร์รี่เคนได้แฮร์รี่เคนยิง โอ้โหชนเสาเข้าไปอย่างสวยงามลูกนี้หน้าหน้านี่งงอีกแล้ว อะไรอะ อะไร
They've got a chance in this part of the pitch.
เนี่ยลูก นี้
This is how they love to play on the break.
โดน ตักข้ามมาเกนจอนเกนจอนสันเอาไม่อยู่อีกแล้วอะ
Draxler! They've scored!
แล้วโดนยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับแดกเลอร์ ลูกนี้เนี่ยดูดูสกัดไม่อยู่แล้วโดนเปิดเข้ามา แล้วดูยิงอ๋อ
Draxler!
สองลูกจากเด็กซ์เลอร์ครับ และแล้วครับบอลก็มาเข้าทาง เฮ้ยมันไม่ใช่
Hunter trying to find a way through.
ครับจังหวะนี้เป็นจังหวะยิงแต่ไม่เข้า
Here's Hunter!
ถือว่าทำดีอยู่นะฮันเตอร์ แต่มันเบาไปหน่อยครับมุมดีแล้ว เอ้ย และจังหวะ นี้ครับ
And that's good support
เข้ามา ส่งไปฮันเตอร์
as they build this attack.
ตาม น้ำ
Got his shot off now.
โอ้โห ยังกระบทละคร ส่งมาให้เขาเป็นพระเอกอเล็กฮันเตอร์ สุดยอด Man of the Match เป็นออกเล็กเชมเบอร์เลนเหรอวะ ด้วยที่การที่มัน ส่งหนึ่งครั้ง passing ยี่สิบเอ็ด ครั้งผ่าน ยี่สิบ ก็ถือว่า น่าจะ Man of the Match จริงเหรอวะ ดูเหมือนไม่ค่อยได้ทำอะไร ของเขาเป็นเด็กซ์เลอร์แน่นอนครับ แม่งยิงสองลูก โอเค ก็คลิปนี้ถ้าชอบยังไงฝากกด like กด subscribe หมื่นห้าพัน ครับ แชมป์ดิวิชั่นหนึ่ง ถ้าชอบยังไงฝากกด like กด subscribe ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูกันต่อว่าจะเป็นทีมชาติอังกฤษต่อไป หรือว่าจะเปลี่ยนครับ โอเค เดี๋ยวติดตามกัน คลิปนี้ไปแล้ว โคตรตื่นเต้น <sighs> เจอกันคลิปหน้าครับเจอกัน ครับ